อ่ะ คนวันพุธกลางเว้นเด้อมื้อนี้เนาะแม่ขวัญมาสบายดีคนเกิดวันพุธกลางเว้นเนาะจะเปิดไพ่ยิปซีพาดวงให้พุธกลางเว้นเนาะในวันที่สองหาวันที่เจ็ดเดือนที่หนึ่งปีสองพันยี่สิบสี่เนาะไพ่อยากบอกหยังให้คนวันพุธกลางเว้นเนาะขอให้พุธกลางเว้นโชคดีเนาะเพื่อรับฟังเพื่อเป็นแนวทางรับฟังเพื่อเป็น guideline เด้อทุกคนเด้อบ่ได้เจาะจงว่าเป็นดวงของผู้ใดบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนาะแต่มันเป็นดวงโดยรวมเพื่อเปิดไพ่ยิปซีเนาะ อ่ะ มาหับฟังกันนำกันเลย โอ้ ขึ้นมา The Hermit คนวันพุธกลางเว้นหาฟังไว้เด้อ The Hermit มาบอกว่าพุธกลางเว้นในช่วงเวลานี้เนาะเจ้าต้องหมั่นไหว้พระสูตรมนต์เด้อเออ The Hermit มาบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เจ้าบูชานับถือกำลังเปิดหนทางให้แก่เจ้าเนาะเพื่อในสิ่งที่เจ้าขอพรเวียกเงินการเงินการงานของเจ้าจะมีความสำเร็จดีเนาะเพิ่นว่าเจ้าต้องหมั่นสูตรมนต์อุทิศบุญกุศลให้แก่คุณครูบาอาจารย์พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดเจ้าพระภูมิเจ้าที่เพิ่นบอกว่าคนวันพุธเนาะสถานที่เฮือนซ่าน เจ้าที่แห้งเนาะช่วยเหลือเออช่วยเหลือในสิ่งที่เจ้าปรารถนาช่วยเหลือในสิ่งที่เจ้าอยากเฮ็ดอยากทำได้เนาะถ้าว่าผู้ใดอยู่ในสายมูเนาะแล้วส่วนการเงินการงานเนาะเพิ่นบอกว่าคอยเป็นคอยไปเนาะให้ใจเย็นๆเด้อเพิ่นว่าให้เฮ็ดด้วยจิตใจที่มีศีลธรรมแล้วทุกอย่างเจ้าจะปลอดภัยทุกอย่างเจ้าจะดีขึ้นเนาะเพิ่นบอกว่าคนวันพุธเนาะพุธกลางเว้นในช่วงเวลานี้อยากเมื่อยเมื่อยอยากเบื่อเบื่ออยากเซ็งเซ็งอยากอยู่ในโลกส่วนตัวสูงเนาะเพิ่นว่าให้มันนั่งสมาธิเนาะอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วทุกอย่างจะคอยดีขึ้นเนาะส่วนคนโสดเนาะเพิ่นบอกว่าโสดแบบอิสระโสดแบบบ่มีข้อกำหนดเนาะเพิ่นว่าส่วนคนที่มีคู่เนาะเพิ่นว่าคนมีคู่เนาะอ่าเป็นคู่บุญคู่บารมีคู่สร้างคู่สมเนาะเพิ่นว่ามักเฮ็ดบุญทำทานสร้างนำกันเนาะสิ่งที่คนวันพุธต้องระวังเนาะในช่วงเวลานี้เนาะคือจิตใจอารมณ์ของตัวเองเด้ออยากอารมณ์ขึ้นอารมณ์ลงอยากหงุดหงิดเนาะเกี่ยวกับหน้าเวียกการงานเนาะคอยป้าคอยว่างคอยจับคอยเฮ็ดคอยไปเด้อเพิ่นบอกว่าเวียกเนาะการเงินการงานในช่วงเวลานี้ต้องสู้ซนต้องดุมันเนาะอย่าสู่พักเศร้าในบางครั้งบางเวลาเนาะเพิ่นว่าเจ้าต้องเฮ็ดเวียกของเจ้าให้มันสืบต่อเนืองๆไปเนาะแล้วการเงินเจ้าจะเข้ามาแบบตลอดตลอดเลยในช่วงเวลานี้คนวันพุธนี่พุธกลางเว้นเนาะอยากปล่อยว่างอยากลาเลิงเนาะอยากลาเลิงกับหน้าที่เวียกงานน้อยนึงเนาะเพิ่นบอกว่าให้จะกลับเข้ามาไหว้พระสูตรมนต์สร้างบุญกุศลสร้างทานบารมีด้วยตัวของเจ้าเองและทุกอย่างเจ้าจะดีขึ้นเนาะไผบอกเนาะ สามใหม่มาบอกว่าความหวังความตั้งใจ การเงินการงานเนาะเจ้าจะมีหมากมีผลผลิตหมากออกผลได้เนาะถ้าหากว่าจะเป็นคนดูมันขยันเพียรสืบสร้างขึ้นไปกว่านี้เนาะเจ้าจะได้รับหมากรับผลเนาะเพิ่นว่าการเงินการงานการค้าการขายของเจ้าเจ้าจะเมื่อยในการปากเว้าเนาะในการคุ้มครองอ่าหลายสิ่งหลายอย่างเนาะคนวันพุธนี่คิดการไกลเนาะเออธุรกิจนี่มีหลายอันหลายอย่างเนาะสร้างรายรับให้กับคนวันพุธได้เนาะว่าคนวันพุธเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์เนาะที่กว้างขวางเป็นคนที่เก่งเนาะสามารถแก้ไขปัญหาที่อยู่รอบโตได้เนาะเพิ่นว่ามีสติปัญญาดีเป็นคนที่ว่า อ่าตึงหนึ่งเนาะเออเป็นคนที่ตึงหนึ่งเฮ็ดให้คนวันพุธนี่อ่าคอยคิดพิจารณาไปค่อยๆไปเรื่อยๆเนาะแล้วเวียกงานจะดีขึ้นคนวันพุธเนาะอย่าลืมเนาะเจ้ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเด้อ The Hermit มาบอกว่าแสงสว่างของเจ้าคือการสร้างทานบารมีคือไหว้พระสวดมนต์เนาะสร้าง อ่าความอยู่เย็นเป็นสุขสร้างบารมีด้วยตัวเองและทุกอย่างเจ้าจะดีขึ้นเนาะเพิ่นบอกว่าอ่าคนวันพุธต้องไปเสริมสหูสตาเนาะไปสูดน้ำมนต์นำพ่อแม่คุณครูบาอาจารย์ผู้มีศีลเด้อไพ่สรุปบอกว่าคิงถวยเนาะคิงถวยคนวันพุธจะมีโศกเข้ามาเด้อเพิ่นว่าโศกนี้จะได้มาจากเหือแห้งเด้อบ่ได้มาจากโศกลาภวาสนาซาตาอันใดเนาะแต่ว่าเจ้าจะได้เงินมาก้อนใหญ่แบบฟุกๆเด้อ ย้อนความฝันหรือพระภูมิเจ้าที่เจ้าให้เลขที่เฮือนเด้อเลขที่เฮือนเด้อของคนวันพุธกลางเว้นเด้อจะหายโศกหายลาภเนาะการเงินในช่วงเวลานี้ถือว่าดีสุขภาพเนาะอ่าบ่เป็นหยังเด้อเพิ่นว่าอ่าเจ็บปวดเมื่อยออดๆแอดๆไปตามสภาพการในการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของเฮาเนาะส่วนการเงินการงานถือว่าต้องดูมันต้องขยันเพิ่มเติมขึ้นไปอีกแล้วทุกอย่างจะคอยเป็นคอยไปเนาะอย่าลืมไปสร้างบุญทำทานเนาะไปหาอ่าไปขอพรบ่อนใดเจ้าเคยไปขอพรเนาะบ่ว่าเออคันอยู่เมืองปากเซผู้ใดเคยไปขอพรอยู่ซบเซบ่เนาะอยู่วัดอ่ากิมเซินบ่อยู่วัดลองเวินบ่เนาะเออหรือว่าอ่าอยู่วัดป่าลัญญาเนาะวัดดงกะโลงเนาะหรือว่าวัดจอมเพชรอื่นๆเนาะเจ้าสามารถไปได้และไปขอพรนำเพิ่นปีหนึ่งเจ้าไปขอเพิ่นเทื่อหนึ่งไปบอกเพิ่นเนาะว่าเออสิ่งที่เจ้าเฮ็ดนี่สำเร็จไปในบางสิ่งบางอย่างในบางขอบางเวลาแล้วขอเพิ่นใหม่เนาะขอ ก่อนเจ้าจะไปขอเพิ่นเจ้าต้องให้บุญเพิ่นก่อนเด้อแล้วทุกอย่างจึงจะสำเร็จเนาะอันนี้ก็ถือว่ามีความโชคดีเนาะส่วนพุธกลางกลางเว้นเนาะพระภูมิเจ้าที่เฮือนซ่านเด้อคุณครูบาอาจารย์เฮือนซ่านจะให้โศกเจ้าเจ้าจะได้โศกก่อนใหญ่เข้ามาเช่นเดียวกันเนาะไผบอกเนาะก็ถือว่าผ่านไปเนาะคนวันพุธกลางเว้นเด้อ อ้าวพุธกลางคืน รับฟังเด้อฟังพุธกลางเว้นแล้วก็ฟังพุธกลางคืนนำเนาะในช่วงเวลานี้เนาะสบายดีคนพุธกลางคืนเด้อผลทำนายทายทักมีตั้งแต่วันที่สองหาวันที่เจ็ดเดือนที่หนึ่งปีสองพันยี่สิบสี่ไผอยากบอกหยังกับคนพุธกลางคืนเนาะในช่วงเวลานี้ขอให้พุธกลางคืนพิมพ์คำว่าพุธกลางคืนเข้ามารับฟังทำนายทายทักดวงนี่เป็นดวงโดยรวมเนาะบ่ได้เจาะจงว่าเป็นดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งเด้อและก็อ่านตามไพ่เนาะบ่ได้ใส่สีตีไข่บ่ได้เติมแต่งคำปากคำเว้าได้อ่านตามเนื้อหาของไพ่เด้อทุกคนเด้อ ພຸດກາງຄືນເນາະ ບາງຄົນสิว่าโอ้แม่ขวัญคือซีเรียสแท้ แม่ขวัญบ่ได้ซีเรียสเนาะแต่ว่าเว้าเว้าให้ให้ฟังเลยเนาะ พุธกลางคืนเนาะเพิ่นบอกว่าในช่วงเวลานี้การเงินอยากลอยๆเนาะอยากเปียอยากอ่อยเอออยากอ่อนแห้งเนาะเพิ่นว่ารายได้ที่เคยได้เนาะบ่ได้เนาะเพิ่นว่าเอ่อเป็นคนที่ว่าอ่า เมื่อยกับการงานหลายเนาะแล้วก็เว้าหลายปากเปียกน้ำลายแล้วเพิ่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดบ่ได้ดังใจเนาะเพิ่นว่าลงทุนหยังไปก็เฮิงซ้ำสิได้คืนเนาะเพิ่นว่าอืดอาดยืดยาดเนาะเพิ่นว่าคนที่เป็นโสดเนาะเพิ่นว่าอยากขี้คร้านแน่ได้ช่วงนี้บ่อยากพบปะสมาคมกับหมู่กับเพื่อนกับผู้ใดเนาะเพิ่นบอกว่าส่วนคนที่มีคู่แฮงแล้วเลยปินหลังใส่กันอยู่เฮือนหลังเดียวยังบ่ค่อยได้ปากได้ลมกันเนาะเพิ่นว่า The Devil มาบอกว่าพุธกลางคืนเนาะ ให้มันสร้างบุญสร้างทานเด้อเพิ่นบอกว่าเนาะเจ้าจะมีโชคใหญ่เข้ามาไพ่ The Devil เนาะมีทางอันดีและอันหายเนาะไพ่บอกว่าอย่าให้คนพุธกลางคืนเด้อฟังไว้เด้อให้มันสร้างบุญสร้างกุศลและทุกอย่างจะดีเกิดขึ้นเนาะเพิ่นว่า The Devil เจ้าจะได้รับข่าวอันใดอันหนึ่งเนาะเกี่ยวกับญาติพี่น้องหรือว่าหมู่เพื่อนที่อยู่ทางไกลเนาะคนที่เจ้าเคยช่วยเหลือและเจ้าและเขาเคยช่วยเหลือเจ้าจะให้ข่าวมาในทางที่บ่ดีให้เจ้าและสิ่งที่สำคัญเนาะไพ่อยากบอกว่า The Devil อยากบอกว่าให้ระมัดระวังเก็บกำเนาะวัตถุมีค่าให้ระวังการตกเหียเสียหายและสิ่งที่สำคัญอีกต่อเนาะคือยานพาหนะเด้อให้ซ่อมแซมให้เบิ่งเลยกะให้เบิ่ง สถานที่เฮือนซ่านเนาะถามว่าเฮือนเฮาบ่อนใดมันหักมันหัวมันเพเนาะให้เสให้เสริมให้เติมใส่เนาะ The Devil มาบอกว่า ให้จะเบิ่งเฮือนซ่านคืนเนาะสถานที่เฮือนซ่านที่ว่ามันตกเหียเสียหายหั่นน่ะให้จะเบิ่งคืนซ่อมแซมคืนเนาะแหละต่อเติมให้มันดีขึ้นคนที่มีคู่เนาะเพิ่นว่าในช่วงเวลานี้อยากมีอารมณ์หงุดหงิดใส่กันเนาะเพิ่นบอกว่าอยู่เฮือนหลังเดียวแต่บ่ค่อยได้ร่มกันบ่ค่อยได้ปากบ่ได้เติมความหวานให้กันเนาะเพิ่นบอกว่าคนที่มีคู่สู่คนสู่สิเมื่อยหน้าที่เวียกงานเด้อเพิ่นว่าความหวานนี่อยากหวานต้นจืดปลายเนาะเฉพาะคนที่มีคู่เนาะอัศวินใหม่มาบอกว่าคนมันพุธกลางคืนเนาะจะได้เดินทางไปในสถานที่ใดหนึ่งเนาะไปพบปะการเงินการงานเป็นล่มปากล่มเว้าเนาะล่มติดต่อหน้าที่เวียกงานถามว่าเป็นเซลล์หรือว่าเป็นซิปปิ้งเป็นนายหน้าเนาะจะได้รับมารับผลดีจะได้มีเงินมีโชคลาภเข้ามาเนาะในช่วงเวลานี้เนาะคนพุธกลางคืนเนาะเกี่ยวกับหน้าที่เวียกงานคนพุธกลางคืนเนาะเพิ่นบอกว่าบ้าบินในการเฮ็ดเวียกเนาะบ่บ่คือเห็นอ่า อ่าสิ่งที่อยู่รอบข้างเนาะว่าถ้าเป็นคนมีคู่เนาะเอาใจใส่เวียกหลายจนเกินไปเนาะจนว่าตัวเองนี่บกพร่องในหน้าที่คำว่าครอบครัวคำว่าผัวคำว่าเมียเนาะคำว่าลูกเด้อคำว่าพ่อว่าแม่เนาะไผอยากบอกว่าให้คนพุธกลางคืนนี่ปล่อยวางในบางสิ่งบางอย่างให้โอกาสให้เวลากับคนที่อยู่รอบข้างแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเนาะการเงินเพิ่นบอกว่าในช่วงเวลานี้อยากฝืดเคืองเด้อเพิ่นบอกอยากฝืดเคืองการการงานก็เช่นเดียวกันเนาะเพิ่นว่า ไพ่สรุปแปดใหม่เนาะของทาโร่มาบอกว่า ต่อไปเนาะมันเอ่อเริ่มแต่วันที่สองหาวันที่เจ็ดประมาณหาวันที่สี่เด้อวันที่สี่หาวันที่เจ็ดจะมีเวียกใหม่เข้ามาให้พุธกลางคืนได้เฮ็ดได้ทำเนาะให้ชาวพุธกลางคืนได้เฮ็ดได้ทำและสร้างรายได้เนาะเพิ่นบอกว่าสร้างรายได้หาเงินเข้ากระเป๋าเนาะคอยเฮ็ดคอยทำคอยพิจารณาเด้อเพิ่นบอกว่าคนพุธกลางคืนจะมีโศกด้วยเหือด้วยแห้งเนาะจะมีโศกด้วยเหือด้วยแห้งให้มันไหว้พระสูตรมนต์เด้อไปเสริมเติมแต่งด้วยน้ำพุทธมนต์จากพ่อแม่คุณครูบาอาจารย์เด้อและทุกอย่างจะดีขึ้นเนาะพุธกลางคืนผ่านไปแล้วเนาะพุธ